เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 นะคะ อันนี้เป็นหวยลาวทดแทนของวันที่มีช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ดิฉันจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาเอามาทดแทนของช่วงที่ หวยลาวหยุดไปนะคะ ดิฉันก็เลยลืมแล้วก็เพิ่งจะ ทำแล้วก็จะรีบลงให้คุณผู้ชมนะคะ เรามาเริ่ม เดี๋ยวเราดูผลของงวดที่แล้วกันก่อนค่ะ งวดที่แล้วนะคะของหวยลาวนะคะ ประจำวันที่ 20 นะคะ ดิฉันให้เด่น 7 ค่ะ และรอง 1 นะคะ 4 ตัวออก 7 4 3 8 นะคะ 3 ตัวบนออก 4 3 8 ค่ะ และ 2 ตัวล่างออก 7 4 นะคะ เข้าเด่น 7 หลัก 10 ล่างนะคะ แต่ว่าในตารางสถิติไม่มีเลข 4 จึงไม่ได้คู่นะคะ แต่ได้คู่ 38 ค่ะ ถ้ายึดตามตารางนะคะ ได้คู่ 38 บนนะคะ แต่ว่าดิฉันได้เขียนผิดนะคะ เขียนผิดไม่ได้เขียน 38 ไว้นะคะ แต่ดันไปเขียน 2992 ซึ่งมันซ้ำกันนะคะ เลขต้องขออภัยนะคะ ในความผิดพลาดในการเขียนตัวเลขของ ดิฉันนะคะ แต่ว่าถ้าทุกท่านที่ตามตารางสถิติก็ จะได้อยู่นะคะ ก็จะขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ว่าตัวเลขที่ฉันให้ขอให้ยึดตารางสถิติเป็นหลักนะคะ บางครั้งชุดเด่นชุดกันอาจจะมีการผิดพลาด ในการเขียนได้ ก็ถ้ามีการผิดพลาดอะไรคุณผู้ชมเห็นก็ แจ้งเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าช่องนี้มันไม่ได้เปิดคอมเมนต์ให้ไปแจ้งที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ที่เป็นช่องหลักของ ทางช่องนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel นะคะ แล้วก็ขอแสดงความ ยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะ แต่ก็ที่หน้าที่ดิฉันบอกไว้เสมอว่ามันชอบหายไป1ตัวนะคะ มันจะไม่ครบ3ตัวสักครั้งเลยค่ะ มันก็มาเลข7เลข3เลข8นะคะ ขาดเลข4นะคะ ไม่งั้นก็ครบ4ตัวค่ะ ขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะสำหรับท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านนะคะ เพื่อไปทำบุญกันบ้างค่ะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองนะคะ ให้ท่านไปเลือกทำได้ตามสะดวกเลยค่ะ เอาที่ท่านสะดวกนะคะ แต่ก่อนจะทำกับใครก็ขอให้ทำกับบุพการีท่านก่อนนะคะ เรามาเริ่มตารางสถิติของหวยลาวนะคะ ประจำวันที่ 22 นะคะ อันนี้เป็นหวยลาวทดแทนนะคะ ทดแทนวันที่ช่วงสถานการณ์โควิดที่เขาหยุดไปค่ะ ตัวเลขนะคะก็จะมี 0 7 9 5 2 8 ค่ะ 079528 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ใช้วิธีการเก็บสถิติเหมือนกับช่องหลักที่ชื่อช่องคนวางเลข Channel นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักช่องนั้นก็คือถ้าไม่ได้ตามมาจากช่องนั้นก็ขอแนะนำนะคะสำหรับช่องคนวางเลข Channel นั้นเป็นช่องที่ลงหวยฮานอยอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับช่องนี้ช่องเลขเด็ดคนวางเลขเป็นช่องสำรองของช่องนั้นเปิดไว้เพื่อถ้ามีปัญหากับช่องนั้นเราจะได้ย้ายมาช่องนี้ค่ะและก็ไม่อยากให้ช่องนี้ว่างก็เลยลงหวยลาวไว้ให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ สำหรับใครที่อยากดูหวยฮานอยก็ตามไปได้เลยค่ะที่ช่องคนวางเลข Channel ค่ะ และต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะเด่นก็จะเป็นเลข7ค่ะ และรอง2นะคะเด่น7และรอง2นะคะตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะดิฉันต้องรีบพูด เพราะว่าลงช้าแล้ว ดิฉันบังเอิญมา เข้าไปในเว็บ แล้วอ้าวทำไมวันนี้หวยลาวขาย ไปดูปฏิทินที่ดิฉันเขียนไว้อ้าววันนี้มีหวยลาวทดแทนออก งงกับตัวเองจริงค่ะลืมได้ยังไง ต่อไปเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะชุดเด่นชุดกันนั้นก็นำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันสำหรับท่านที่จับเป็นก็นำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้และสำหรับท่านที่จะจับเป็น3ตัวหรือ4ตัวก็นำตารางนี้ ไปจับได้เลยนะคะดิฉันไม่ได้จับให้นะคะขอจับแค่2ตัวแค่นั้นนะคะก็ให้เลขไว้แล้วท่านก็นำไปจับได้เลยค่ะเพราะบางครั้งมันก็จะมา3ตัวหรือ4ตัวได้เลยค่ะแต่รู้สึกว่ามันจะมา3ตัวหลายงวดแล้วแต่เป็น3ตัวที่เว้นไป1ตัว ไม่งั้นก็จะครบ3ตัวค่ะคือไม่เคยได้3ตัวสักทีแต่ว่าเว้นไป1ตัวตลอด เรามาดูชุดเด่นกันนะคะ ชุดเด่นก็จะมี70 79 75 78 72 20 29 25และ28ค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะคะโปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะกำลังใจที่สำคัญของทางช่องก็เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์ค่ะ และดิฉันก็จะบอกอย่างค่ะว่า เลข9กับเลข5มันก็ค่อนข้างเด่นนะคะสำหรับงวดนี้ที่ดิฉันรู้สึกว่ามันเด่นก็มีเลข7เลข9เลข5นะคะที่ค่อนข้างจะเด่นกว่าตัวอื่นนะคะ แต่อย่าเชื่อดิฉันมากนะคะเพราะวันนี้มันเป็นทดแทนค่ะมันไม่ได้เรียงตามวันจันทร์พฤหัสปกตินะคะอันนี้มันเป็นทดแทนขั้นมาระหว่างกลาง แต่ดิฉันก็บอกแค่ว่ามันเด่นกว่าปกติแค่นั้น อย่าเชื่อดิฉันมากเลยค่ะ ชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี สำหรับท่านที่ จะนำตัวเลขดิฉันไปใช้ก็ โปรดใช้อย่าง มีวิจารณญาณนะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ